สวัสดีค่ะกราบขอบพระคุณค่ะ สวัสดีวันที่ สิบสาม มีนาคมค่ะ วันช้างไทยค่ะ วันนี้ก็กราบขอบพระคุณคุณแม่แอฟค่ะ ผู้ใหญ่ใจบุญค่ะ ที่เข้ามาเมตตาเลี้ยงผลไม้ให้กับแม่อำไพของเราค่ะ ขอให้คุณแม่แอฟและครอบครัวมีความสุขความเจริญค่ะ มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงค่ะ คิดสิ่งไหนก็ขอให้สมใจปรารถนาค่ะ หยิบจับสิ่งไหนก็ขอให้เป็นเงินเป็นทองค่ะ ธุรกิจการเงินการงานก็ขอให้เจริญรุ่งเรืองยิ่งยิ่งขึ้นไปค่ะกราบขอบพระคุณนะคะ อันนี้เราก็ได้เตรียมกล้วยนะคะ กล้วยหวานๆไว้ให้กับแม่อำไพของเราได้กินนะคะ
ยามเช้าครับสวัสดียามเช้าครับผม
จ้า ค่ะ สวัสดีจ้า
นี่ยังไง จบ
<laughs> ตกใจค่ะจิ้งจก นี่ก็คือบรรยากาศตอนเช้าๆค่ะ บรรยากาศเจ็ดโมงเช้าค่ะ ตอนนี้ค่ะ ก็ได้ทำ ผลไม้นะคะเนาะกล้วยมาให้แม่อำไพของเราได้กินค่ะ ต้องกราบขอบพระคุณแม่แอฟนะคะ ที่ เมตตาค่ะ จัดบุฟเฟ่ ผลไม้ให้กับแม่อำไพของเราค่ะ จัดกล้วยหวานๆค่ะ นี่แม่อำไพก็ได้กินแบบเต็มอิ่มเลยค่ะ กล้วย
จัดแต่เช้าครับผม
ค่ะ จัดให้ตั้งแต่เช้าเลยค่ะ ได้กินกล้วย
นี่ครับผม ขอขอขอบพระคุณผู้ใหญ่ใจบุญครับผมที่เป็น เป็น เจ้าภาพในวันนี้ครับผมวันที่สิบสามวันช้างไทยครับวัน
ขอบพระคุณแม่แอฟมากๆค่ะ ที่เมตตาเลี้ยงผลไม้ให้กับแม่อำไพของเราค่ะ ขอบพระคุณค่ะ
ครับผม
หมด จุดงามไปทางไหนมีแต่มองเนาะ
นี่ก็มาดูครับผมนี่ครับบรรยากาศตอนเช้าๆครับผม ดวงอาทิตย์ก็ยัง กำลังขึ้นครับ
เจ็ดโมงเช้าบรรยากาศเจ็ดโมงเช้า
เจ็ดโมงเช้าครับผมบรรยากาศตอน เจ็ดโมงเช้าครับผม ดวงอาทิตย์กำลังขึ้นครับผมนี่ก็เป็นต้นไผ่ครับป่าไผ่ที่แม่ไผ่กิน ทุกวันครับผม
หันซาๆไม่อย่าหันเร็วแม่
กินเป้เลยครับวันนี้ครับผมวันนี้
จ้ะวันนี้ก็ได้กิน
กินแต่เช้าครับกินของหวานแต่เช้านะครับกินกล้วย
วันนี้ได้กินของหวานหวานแต่เช้าได้กินกล้วยหวานหวานแต่เช้าเลยค่ะ วันนี้วันที่ สิบสามมีนาค่ะ วันช้างไทยค่ะ เราก็ยังโชคดีนะคะเนาะที่มีแม่เอฟค่ะท่านเข้ามาเลี้ยงเลี้ยงโต๊ะจีนเนาะ <laughs> เลี้ยงโต๊ะจีนเลี้ยง
อาจจะเป็น ครับ ครับผม
เลี้ยงกล้วยแม่อำไพนะคะ
ก็จะ จะไม่มีโต๊ะตั้งก็เอาเสื่อปูครับผมก็
ค่ะก็เอาเสื่อปูเลยค่ะเนาะเราไม่มีโต๊ะตั้งนะคะเนาะก็เลยต้องใช้เสื่อปูรองแล้วก็เอากล้วยวางนะคะ
ครับผมก็โต๊ะจีนเล็กๆครับผมให้กับแม่อำไพครับวันนี้วันช้างไทยวันแห่งความรัก
ค่ะ จะเป็นโต๊ะจีนไซส์มินิค่ะแม่อำไพก็ได้อิ่ม
วัน รักช้างไทยแต่ว่าวันไหนๆก็พ่อควานก็รักตลอดครับผม
ค่ะ ก็จะค่อยๆหยิบกินไปเรื่อยๆค่ะแม่แม่จ๋าแม่อำไพของเราก็จะกินช้าหน่อยค่ะวันนี้ก็ได้อิ่มตั้งแต่เช้าเลยค่ะ ก็ได้กินอิ่มกินอะไรตั้งแต่เช้าเลยวันนี้ กล้วยอะไรของเราก็ล้างเรียบร้อยแล้วนะคะแม่แม่คะเราก็ล้างเรียบร้อยแล้วแล้วก็เอามาจัดวางไว้บนเสื่อนะคะให้แม่อำไพได้กินทีแรกก็ว่าจะหาโต๊ะเนาะโต๊ะเราก็ไม่มีค่ะคุณแม่คะเราก็เลยต้องใช้เสื่อปูรองเอานะคะถ้าจะใช้กะละมังกะละมังใบของเรามันก็เล็กเกินไปก็เลยต้องใช้เสื่อเอานะคะ ก็ตอนนี้ก็เจ็ดโมงเช้าแล้วเนาะตอนนี้เจ็ดโมงเช้าแล้วค่ะ
ครับผมก็ได้ดูบรรยากาศตอนเช้าด้วยครับมาดูมาดูได้ดูแม่อำไพตอนกลาง
ค่ะบรรยากาศตอนเช้าเช้าก็มีหมอกมีอะไรขึ้นมาด้วย
ตอนเช้าๆได้เห็นชัดกันทุกท่านครับผม
ยังค่ะยังไม่ทันให้ยังไม่ทันได้อาบน้ำให้เลย
<laughs>
เช้ามาปุ๊บแล้วก็เตรียมผลไม้ให้กับแม่อำไพกินก่อนเลยค่ะวันช้างไทยก็ให้เขาได้กินอิ่มกินอะไรตั้งแต่เช้าให้เขาได้มีความสุขตั้งแต่เช้าเลยก็สักพักละค่ะรอให้เขากินเสร็จแล้วก็จะพาไป อาบน้ำแล้วก็พาไปล่ามนะคะ คอยดูนะถ้าจะกินทั้งเล่นหรือเปล่านี่
กินไปด้วยเล่นไปด้วยครับผม กินหมดไปเนาะเนาะ จะกินหมดไปเนาะกินไปด้วยเล่นไปด้วยนี่
กินไปเรื่อยๆ กินไปแบบเฉมๆนะคะค่อยๆหยิบกินไป <laughs> ไม่มีความแบบว่าอะไรไม่รีบไม่อะไรนะคะเนาะค่อยๆทำของเขาไปเรื่อยๆ ทั้งกินแล้วก็เล่นไปในเวลาเดียวกัน ก็คือเช้าๆอย่างนี้ก็หมอกนะคะเนาะหมอกก็เยอะค่ะ นี่ก็พระอาทิตย์ก็เพิ่งจะขึ้นหมอกก็จางหายไป ก็เหลือแต่หยดน้ำค้างนะคะตอนเช้า แต่พอเข้ามาช่วง กลางวันก็ร้อนนะคะ มาที่แม่อำไพจะกินหมดก็น่าจะใช้เวลาสักสิบนาทีได้เนาะเพราะว่ากินช้าค่ะ ทั้งกินทั้งเล่นไปนะคะ
นะวีงามงามใหญ่ๆอยู่นี่
เนี่ยนะวิ่งใหญ่ๆนี่ไหมคือบ่มาหยิบกิน เดี๋ยวเราก็จะได้ปล่อยให้แม่อำไพของเรากินไปเรื่อยๆเนาะเราก็ต้องขออนุญาตยุติการไลฟ์ก่อนนะคะ เพราะว่าแม่อำไพน่าจะใช้เวลานานนะคะ ในการกินเนาะ